สวัสดีครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ SATEL Channel คลิปวันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับการสแกนช่องแล้วก็การรับชม ทีวีเพื่อการศึกษานะครับ ผ่านระบบทีวีดิจิตอลภาคพื้นดินนะครับ ใครที่มีกล่อง ดิจิตอลทีวีหรือว่าเป็นทีวีที่มีวงจร ทีวีดิจิตอลในตัวครับ ก็สามารถทำการสแกนช่องเข้าไปได้นะครับ ถ้าหาก ยังไม่มีช่องเพื่อการศึกษาที่เพิ่มมานะครับผม กล่องที่มาทดลองวันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Sonore นะครับผม DTV 1 ครับ อันนี้เป็นกล่องใหม่เลยครับ ยังไม่ได้สแกนช่องนะครับ เปิดมามันก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ เราก็มาทำการสแกนช่องเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นกล่องใหม่นะครับ ถ้ากล่องเก่าก็ลอง สแกนเพิ่มมานะครับ มาตรงหัวข้อค้นหาช่องรายการเลยนะครับ เลื่อนลงมาตรงคำว่า ค้นหาอัตโนมัตินะครับ กล่องรุ่นอื่นๆมีเมนูคล้ายๆกันนะครับ ลองทำการค้นหา อัตโนมัติดูนะครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคหรือว่ากดไปทางขวาก็ได้นะครับ อันนี้เสียบสายอากาศนะให้เรียบร้อยเลยนะครับ สายอากาศที่รับชมได้อยู่แล้วนะครับผม กล่องก็จะทำการค้นหาช่องรายการทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวก็จะเพิ่มช่องเพื่อการศึกษา DLTV มาให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ครบก่อนนะครับ จะเห็นว่ามีช่อง DLTV 1 ถึง 6 ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ ความถี่นี้นะครับ ก็จะมีความถี่อื่นๆนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วกล่องก็จะเรียงช่องให้นะครับ โดยนำไปต่อกับช่อง 36 นะครับ เป็นช่องการศึกษาจะเริ่มที่ หมายเลข 37 เป็นต้นไปนะครับผม หลังจากที่กล่องค้นหาครบแล้วนะครับ หลังจากที่ค้นหาครบแล้วนะครับ ก็จะ ขึ้นที่หมายเลข 1 นะครับ แล้วก็ลองกดโอเคเข้าไปดูก็ได้นะครับ 1 ถึง 36 ก็จะเป็นทีวีดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ ช่องการศึกษานะครับ ก็มารับชมได้ที่ หมายเลข 37 เป็นต้นไปนะครับ 31 ก็จะเป็นช่องอนุบาลนะครับผม อนุบาล 1 2 3 นะครับ อันนี้ทดลองออกอากาศอยู่นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ ช่อง 40 ก็เป็น DLTV 1 นะครับ ก็จะเป็นช่องของป.1 ครับผม อันนี้ภาพยังไม่มานะครับ วันที่ทดลองอยู่ครับ ก็จะรับ ครบเลยหมดเลยนะครับ มีช่อง ETV หมายเลข 52 มาด้วยนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ช่อง VEC นะครับสำหรับช่องอาชีวะนะครับ ก็จะมีเพิ่มมาให้ด้วยนะครับที่ หมายเลข 53 นะครับผม ก็สามารถรับชม ทีวีเพื่อการศึกษาผ่าน ระบบเสาอากาศนะครับ ด้วยกล่องดิจิตอลหรือว่าทีวี ดิจิตอลรุ่นใหม่นะครับ ก็สามารถรับชมได้ตามปกตินะครับ ช่องทีวีปกติก็ยังรับชมได้อยู่นะครับ ก็จะเพิ่มมาเป็นช่องการศึกษานะครับ ก็จะเริ่มต้น ในการออกอากาศ เริ่มเรียนวันที่ 18 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งให้ได้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ